เมาฉ่ำยำบันเทิง
ดูเหมือนเรื่องราวของสาวสาดน้ำร้อนใส่น้องไซเนี่ยจะไม่จบลงง่ายๆแล้วล่ะค่ะ เมื่อเธอออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่ารักหมวยเล็ก แถมแฉเดือดต่อถึงมูลนิธิด้วยว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่โดยบิวเจ้าของเก่าที่เอาน้ำร้อนราดหลังน้องหมวยเล็กน้องหมาไซบีเรียนค่ะเปิดใจผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้ว่าเธอเองเนี่ยตั้งใจทำแล้วก็คิดมาแล้วก่อนจะทำพอทำเสร็จเนี่ยก็รู้สึกเสียใจและไม่ได้เปิดคลิปดูเลยค่ะซึ่งวันที่เกิดเรื่องนะคะสามีของเธอเนี่ยก็ออกไปทำงานจึงบอกสามีว่าให้รีบกลับมาบ้านแต่สามีไม่สนใจก็เลยเอาน้องหมวยเล็กเนี่ยไปผูกเชือกในห้องน้ำและขู่สามีว่าถ้าหาบ้านให้หมวยเล็กไม่ได้จะเอาน้ำร้อนมาสาดน้องหมวยเล็กให้รีบเอาน้องหมวยเล็กออกไปแต่สามีเนี่ยก็ยังนิ่งเฉยอยู่ดีเหมือนเป็นการท้าทายจึงตัดสินใจทำไปเพราะอารมณ์ล้วนๆไม่ได้คิดว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือไม่พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่าเป็นการราดน้ำร้อนแค่ครั้งเดียวซึ่งทีแรกเนี่ยคิดว่าน้ำจะไม่ร้อนแต่พอทำไปแล้วมันเป็นแผลขึ้นมาจริงๆสำหรับสาเหตุที่ราดน้ำร้อนใส่น้องหมวยเล็กเนี่ยเนื่องมาจากว่ามันมีสภาพแวดล้อมและอารมณ์กับหลายๆอย่างที่กดดันแต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าในบ้านมีปัญหาอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องในบ้านซึ่งเธอรู้สึกว่าการทำร้ายน้องหมวยเล็กจะทำให้น้องหมวยเล็กเนี่ยได้ออกจากบ้านของเธอไปจะได้มีบ้านที่อยู่อาศัยในการรักษาตัวรวมถึงมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยโดยหลังจากราดน้ำร้อนใส่น้องหมวยเล็กค่ะด้านสามีเนี่ยจึงรีบกลับบ้านมาแล้วก็รีบอุ้มน้องหมวยเล็กไปรักษาแล้วก็หาบ้านใหม่ทันทีซึ่งยอมรับว่าวันนั้นเนี่ยทำไปด้วยอารมณ์ว่าการราดน้ำร้อนใส่น้องหมวยเล็กเป็นวิธีการที่ดีที่สุดพอเกิดขึ้นจึงตระหนักได้ว่ามันแรงเกินไปพร้อมยืนยันว่าตัวเธอเองเนี่ยหวังดีต่อน้องหมวยเล็กแล้วก็ย้ำว่าน้องหมวยเล็กไม่ได้โดนตีเพราะว่าแย่งขนมหรือว่าดื้อเพราะความจริงแล้วหมวยเล็กดื้อมานานแล้วแต่วันนั้นตัดใจทำเพื่อให้เป็นจุดฟิวขาดให้น้องหมวยเล็กออกจากบ้านไปก็เท่านั้นซึ่งน้องหมวยเล็กเป็นสุนัขที่เธอรักมากที่สุดและในวันนั้นมันไม่ได้ขโมยของกินอย่างเดียวแต่มันมีหลายเหตุการณ์ประกอบกันเธอเนี่ยเครียดทั้งเรื่องเงินเหนื่อยโมโหที่จัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้หงุดหงิดแล้วก็มีปัญหาในบ้านซึ่งที่ผ่านมาเคยคุยกับสามีเรื่องหาบ้านใหม่กับหมวยเล็กแล้วอยากให้คนที่เขาพร้อมเนี่ยเอาน้องหมวยเล็กไปดูแลแต่ในเมื่อหาบ้านใหม่ไม่ได้สักทีแล้วก็ไม่มีการแก้ปัญหาให้มันดีขึ้นซึ่งที่บ้านของเธอเนี่ยก็มีสุนัขไซบีเรียนอีก4ตัวแถมสามีก็ยืนยันว่าจะเลี้ยงหมวยเล็กเอาไว้อีกทั้งที่ไม่สามารถดูแลค่าใช้จ่ายอะไรได้เลยจึงเลือกที่จะเอาน้ำร้อนราดใส่น้องหมวยเล็กเพื่อกดดันให้สามีไปหาบ้านใหม่ให้หมวยเล็กแต่ไม่ใช่การประชดสามีเพียงแต่คิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างให้หมวยเล็กเนี่ยออกจากบ้านหลังนี้ไป แล้วในที่สุดก็หาบ้านให้น้องหมวยเล็กได้แล้ว และน้องหมวยเล็กก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเธอก็ดีใจด้วยแล้วก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีสติแล้วก็ใช้อารมณ์ ด้วยความที่เธอเนี่ยตั้งครรภ์ไม่มีเงินทองเข้าบ้าน จึงแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มความโชคร้ายให้กับน้องหมวยเล็กด้วยความหวังดี พร้อมยืนยันว่าทุกวันนี้รู้สึกผิดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะเป็นบทเรียนให้เธอว่าจะไม่ทำอีก เพราะเธอเนี่ยก็คือคนที่รักน้องหมาคนหนึ่ง ผิดก็ว่าไปตามผิด แต่งานนี้ดูเหมือนว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยจะไม่ได้จบลงง่ายๆแล้วล่ะค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา ด้านบิวเจ้าของเก่าที่เอาน้ำร้อนราดหลังน้องหมวยเล็กน้องหมาไซบีเรียน ได้ออกมาแฉมูลนิธิแห่งหนึ่งกับความจริงที่ไม่มีใครรู้ บอกว่าไม่ได้มีมูลนิธิอะไรมาช่วยน้องหมวยเล็กออกไป ทั้งค่าใช้จ่ายหรือว่าเยียวยาอะไร มีแค่เข้ามาแจ้งความในนามองค์กรต่างๆ ในทางกฎหมาย ไม่ได้เป็นไปตามหัวข้อข่าวที่เขาเล่นกัน ประชดผัว หมาขโมยขนม ค่าใช้จ่ายในการรักษาหมวยเล็กทั้งหมด คุณนิวเจ้าของใหม่เป็นคนจ่ายทั้งหมด รวมถึงโอนเงินค่าน้ำมันให้ไปส่งหมา พร้อมทิ้งท้ายฝากบอกทุกคนอีกว่า ไม่ต้องขอบคุณมูลนิธิอะไรหรือใครในข่าว ไม่จริงทั้งหมด คนสองคนที่ช่วยหมาจริงๆอยู่ข้างหลังคือคุณนิวและคุณบูมหมูกระทะ เรียกว่าทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคำพูดของบิวสาวเจ้าของเก่าสุนัขไซบีเรียนค่ะ ได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่เธอเนี่ยเอาน้ำร้อนราดใส่น้องหมวยเล็กนะคะ แล้วก็ออกมาแฉมูลนิธิที่ไม่ได้เข้าไปช่วยอะไรน้องหมวยเล็กเลย อย่างที่หลายคนเข้าใจค่ะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยจะจบลงยังไง งานนี้ก็คงต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ